คืนนี้มีการพูดกันถึงว่าไอ้ใหม่กับนายสุภกิจช่างย้อมอะไรเนี่ยใหม่กับนายสุภกิจช่างย้อมอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้แต่ใหม่กับผู้ชายหัวล้านที่เราเคยเห็นคลิปที่ออกมาเนี่ยที่นั่นกันเนี่ยเป็นคนละคนกันแน่ชัดแล้วตรวจสอบแล้วนะคะก็มีการเอ่ยอ้างชื่อว่าอียานเอามาเผยแพร่อย่างนู้นอย่างนี้ และหยุดสัมแพมก็ไป เม้นไว้ว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ตลกมากที่การคิดว่าใหม่กับผู้ชายหัวล้านคนนั้นเป็นคนคนเดียวกันผู้ชายหัวล้านคนนั้นเป็น ไม่ใช่เป็นเพื่อนแต่เป็นสามีของญาติของหน้ากากขาวหน้ากากขาวมาเม้นเอง พอหน้ากากขาวมาเม้นเองดิฉันเชื่อ แต่ก่อนหน้านั้นดิฉันยังต้องตรวจสอบเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า คนที่เอาคลิปนั้นมาให้ดิฉันคืออีเหี้ยก้อย อีดอกมึงเป็นคนเอาคลิปนั้นมาให้กูแล้วบอกให้กูช่วยดูหน่อย ว่าไอ้คนหัวล้านเนี่ยนั้นเหมือนภาพ เออไอ้ Mai Chalawan ที่แต่งงานกับเมียคนแรกและอีวุ่นแหว่งส่งให้มึงดูเนี่ยเหมือนกันไหม ดิฉันก็บอกว่ามันก็ไม่คล้ายกันเท่าไหร่นะดิฉันถึงมีภาพคู่แต่งงานดิฉันเพิ่งเอาลงไปไม่นานตอนนี้ไม่รู้ไปเอาไปอยู่ไฟล์ไหนแล้วเพิ่งเอาลงไปไม่นานเห็นไหมครับเป็นภาพเก่าๆผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกัน คนผู้ชายในภาพนั่นนะคะอีก้อยเอามาให้ดูว่าเนี่ยใช่ในสุภกิจช่างย้อมไหม สุภกิจช่างย้อมคนละคนกับคุณกบนะคะคุณกบก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งสุภชัยหรือสุภชัยอะไรสักอย่างหนึ่งแต่สุภกิจช่างย้อมเนี่ยเป็นชื่อที่เขาพบกันอยู่ในทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งในทะเบียนประวัติอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะว่าคนคนนี้มีทะเบียนประวัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นะคะแล้วก็ สันนิษฐานว่าจะเป็นใน Mai Chalawan หลายคนมีข้อมูลนี้แต่ดิฉันพูดเสมอว่า ทุกคนที่มีข้อมูลเนี่ยปัญหามันมีอยู่อย่างเดียวว่าจะโยงอะไรได้ชัดเจนว่า คนที่เรามีข้อมูลคือคนเดียวกันกับ Mai Chalawan ตรงนี้มันยังหาไม่ได้เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีใครสามารถจะทำทำอะไรได้ทุกคนก็ได้แต่ตั้งคำถามเอาไปเทียบรูปเก่าๆและอย่างที่บอกอีก้อยเนี่ย เคยส่งสลิปให้ดิฉันดูว่า วึงแหวงที่ก้อยบอกว่าเป็นแฟนกับ Mai Chalawan มาขอยืมเงินมาอะไรอย่างเงี้ยเงินที่ส่งให้ Mai Chalawan ส่งผ่านบัญชีวึงแหวงซึ่งแน่นอนที่สุดบัญชีวึงแหวงเป็นบัญชีที่ใช้ชื่อของสุชาดาคชรินทร์นะคะมีเลขบัตรประจำตัวมีที่อยู่มีอะไรอย่างนี้ตรงกันกับคนที่ไปแจ้งความแทนดิฉันเพราะฉะนั้น ถ้าจะตามหาคนพวกนี้ตามจากสุชาดาคชรินทร์บัญชีนั้นเลขบัตรประชาชนนั้น แล้วจะหาเจอแม้ว่าดิฉันมั่นใจว่าสุชาดาคชรินทร์ไม่ใช่วึงแหวงแต่สุชาดาถูกวึงแหวง ไหว้วานใช้ให้ทำแทน ขอยืมบัญชีขอยืมเลขบัตรประชาชนขอยืมตัวตน อันนี้แหละค่ะคุณหนูนิดสวัสดีค่ะ <coughs> คุณจีจี้สวัสดีค่ะคุณสัมพันธ์นะคะสวัสดีค่ะ ริวทาโร่ค่ะคุณวาสนานะคะคุณนางค่ะสวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะถ้าเริ่มจากตรงนี้เราก็จะหาเจอแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแล้วหลายคนบอกว่าคือ คุณคิดเหรอคะว่าถ้าคุณจับก็ได้ปราบก็ได้มันจะหยุดไอ้ไหลมันโดนไปคดีหนึ่งมันหยุดไหมคะ แพ้ไปหนึ่งคดีแพ้ไปสองคดีหยุดไหมคะเดี๋ยวจะโดนคดีที่สองคุณว่ามันจะหยุดไหมก็ไม่หยุดหรอกค่ะไม่หยุดแต่การที่จันศรีมาบอกว่าจะไม่โดนคดีอีกแล้วไม่จริงค่ะเดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดูว่ามันจะมีคดีที่สาม บอกว่าจันศรีกับประกรณ์พูดตรงกันเลยนะในในเรื่องนี้ว่าทำไม Mai Chalawan เนี่ยไม่มาเปิดโปงก้อยกับเออ ไอ้ไหลเป็นเพราะว่าก้อยเนี่ยมีบุญคุณกับ Mai Chalawan เคยให้ยืมเงินและจันศรีก็พูดเออเรื่องนี้เคยได้ยินมาเหมือนกันเรื่องนี้ทุกคนเคยได้ยินเพราะมันเป็นเรื่องจริงและคนที่พูดเป็นก้อยค่ะก้อยไปออกช่องอีดอกกระทืออีเวนนี่ก็ตอแหล ก้อยนี่ตอแหลหน้าตายจริงๆมีใครในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนไม่รู้บ้างว่าก้อยเที่ยวไปบ่นว่าวึงแหว่งหรือไอ้ผมซอนี่นะคะมาขอยืมเงิน ให้ Mai Chalawan แล้วใช้บัญชีของวึงแหว่งซึ่งหมายถึงว่าเป็นบัญชีของสุชาดาคชรินทร์ ในการโอนเงินให้ Mai Chalawan เอาไปเท่าไหร่อะไรดิฉันไม่ทราบแต่สลิปที่เขาเคยส่งให้ดูเนี่ยยืนยันว่าเนี่ยพี่โอนให้เขาจริงๆเนี่ยก็คือ สองพัน บาท แต่เห็นกับหลายคนบอกว่าก้อยเนี่ยบอกว่า เอาไปเยอะ แล้วก็คือส่งไม่ตรงเวลาก็เลยต้องทวงตอนเริ่มทวงนั่นแหละค่ะก้อยก็เริ่มบอกคนนู้นคนนี้ว่าไอ้นี่เอาเงินไปไอ้นี่เอาเงินไปอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ก้อยไปออกรายการเมื่อเช้านี้ของนางดอกกระตือเดี๋ยวฉันเอาคลิปมาให้ฟังหลังจากลงไลฟ์โดยบอกว่ายืนยันว่า Mai Chalawan ไม่เคยยืมเงินในขณะที่ไอ้ Mai Chalawan ยอมรับว่าเคยยืมแต่ใช้ไปแล้ว ใช้ไปหมดเรียบร้อยแล้วเรื่องมันเก่าแล้วตลกไหมคะคนหนึ่งยอมรับว่ายืมแต่ใช้ไปหมดเรียบร้อยแล้วอีกคนบอกว่าฉันไม่เคยให้ Mai Chalawan ยืมเลยเรื่องราวจริงๆมันเกิดแล้วก็บอกอุ้ยอียานก็มาด่าป้าก้อยอย่างนู้นอย่างนี้อีก้อยมึงพูดในช่อง ของอีดอกกระทือและอีดอกกระทือก็เอามาทำเป็นแคปชั่นเล็กๆว่ายานยืมเงินป้าก้อย ถ้าพูดแค่นี้คนจะเข้าใจว่าฉันเนี่ยอดอยากยากจนต้องไปยืมเงินอีก้อยมาทั้งทั้งที่ มีเงินของดิฉันที่ให้พี่สาวส่งไปให้ในขณะที่ดิฉันพูดเสมอว่ากับอีก้อยเนี่ยเรื่องเงินทองกับดิฉันเนี่ยไม่มีไม่มีผิดพลาดไม่มีกิ๊กกักนะคะแต่เรื่องตอแหลนี่มี มาบอกว่าบางครั้งอียาเนี่ยคือ บางคนส่วนมากจะเป็นคนที่มาขอยืมเงินดิฉัน แล้วเขาด่วน แต่ดิฉันโอนด่วนไม่ได้เพราะเงินมันไม่ได้อยู่ในมือเรา แล้วก็พี่สาวไม่ได้อยู่ ที่กรุงเทพ ปกติถ้าด่วนพี่สาวจะออกหาทางออกไปธนาคารให้เลยแต่พี่สาวไม่ได้อยู่กรุงเทพต้องรอกลับมากรุงเทพดิฉันก็เลยขอให้ก้อยไอ้ก้อยบอกว่าแต่ก็มีบางครั้งก็หลายอาทิตย์อยู่นะก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวเขากลับไปใต้เนี่ยกว่าจะกลับมามันหลายอาทิตย์อยู่คือแจ้งก่อนแล้วไม่ใช่ว่าถึงเวลาบอกว่าจะโอนแล้วไม่โอนไม่ใช่นะคะแต่ก้อยไปพูดเหมือนกับว่าดิฉันเหนียวหนี้ไม่ใช่ค่ะดิฉันแจ้งกับก้อยไปแล้วว่าตอนนี้ยายอบเชยอยู่ที่ใต้ แล้วแบงค์เนี่ยมันอยู่ในกรุงเทพยายอบเชยก็มีโปรแกรมจะกลับใต้ตอนนี้ตอนนี้นะเดี๋ยวเขากลับขึ้นมา อีก้อยก็ยังบอกอุ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณหลันไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ได้เดือดร้อนอีเหี้ยเวลาพูดกับกูอุ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณหลันพอมาตอนที่ไปพูดกันเนี่ยบางทีก็ยืมไปหลายครั้งอยู่นะหลายที่อยู่นะ ให้ออกเงินก่อนเนี่ยดิฉันคิดว่าน่าจะมีสักสองครั้งนะคะ ถึงสามหรือเปล่าไม่น่าไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะถึงสามครั้งแต่จะเป็นลักษณะคนมาขอยืมเงินแล้วเดือดร้อนมากคนมาขอยืมเงินคนนึงเขาบอกว่าเขาไปกู้เงินนอกระบบมา แล้วผู้ชายที่มันมาทวงจะเอาเขา ไปนอนขัดดอกเขามาร้องไห้ขอยืมเงินอย่างนั้นจะให้ทำยังไงอะ ขณะที่ก้อยบอกว่าอย่าไปให้มันยืมอีนี่มันติดพนันออนไลน์ บอกเราก็บอกว่าไม่รู้หรอกแต่รู้จักกันมานานเห็นกันมาอย่างนี้ เขามาบอกอย่างนี้เราจะใจดำมันมันก็ไม่ได้หรอกแล้วเงินมันก็ไม่ได้มากมาย สำหรับเรามันก็พอให้ได้อยู่แต่ปัญหามันคือ เงินไม่อยู่ในมือเราดิฉันถึงดิฉันก็บอกคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวต้องให้เออเดี๋ยวจะบอกให้คนนี้โอนเงินให้นะให้ให้ก่อนนะเพราะว่าของป้าเงินนะมันมีแต่พี่สาวไม่ได้อยู่โอนทุกอย่างก็เคลียร์หมดเลยฉันเวลาพูดอะไรพูดตรงๆแบบเนี้ย แต่ไอ้ก้อยเป็นเหี้ยอะไรคะ มึงพูดกับใครกี่คนว่าไอ้ Mai Chalawan ยืมเงินมึงอะ ในกลุ่มเขารู้กันทั้งนั้นโทษค่ะคันหู ในกลุ่มเขารู้กันทั้งนั้นกับดิฉันเขาก็มาเล่าแล้วเอาสลิปให้ดูด้วยแต่ดิฉันเป็นคนที่พอไว้ใจกันก็ไม่ได้เก็บอะไรไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม คุณปณิชาบอกว่าไม่เข้าใจทำไมก้อยถึงเชื่อลูกเขาไม่ได้เชื่อหรอกค่ะเขายังพูดเองเลยคุณปณิชาว่า ไอ้ไหลหาตีนให้เขา เมื่อเช้าไปขึ้นช่องกับอีดอกกระจืออีก้อยไม่ได้พูดสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไอ้ไหลด่าลูกดิฉัน แล้วก็อ้างว่าอีก้อยเล่าให้ฟัง ว่าดิฉันเนี่ยโอ้โห ตกอับมากยากจน รู้สึกคับแค้นใจเลยเล่าทุกอย่างให้อีก้อยฟังดิฉันเคยพูดเสมอว่าถูกสอนมาให้ นุ่งเจียมห่มเจียม ดิฉันถูกสอนมาอย่างนั้นจริงๆค่ะทั้งๆที่บ้านปู่บ้านย่าจัดว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งของตำบลนั้นของหมู่บ้านนั้นนะคะแต่ย่าเป็นคนแบบนั้นปู่เป็นคนแบบนั้น ยังเล่าให้ป้าฟังว่ามีคนถามปู่ฉันว่า ปู่มีหลักการในการปลูกต้นไม้ยังไง ปู่เขาบอกถ้ากูเงยเห็นหวันกูก็ปลูก คือไม่ได้มีหลักการอะไรแล้วเงยเห็นหวันคือเห็นฟ้า เห็นท้องฟ้าแปลว่าที่ตรงนั้นมันยังว่างอยู่มันยังโล่งอยู่ปู่ก็ปลูกแล้วปู่ก็ปลูกคละกันไปหมดจนสวนที่คละคละกันเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนป่าย่อมๆของพวกเรา